ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวลานที่เก่าแล้วครับ หลังจากบ่าวลานหยุดไปหลายมื้อครับบ่ได้พาพี่พาน้องเข้าป่า ก็หยุด เฮ็ด เวียกแหน่ครับเฮ็ดเวียกให้เวียกหน้า เกี่ยวข้าวแหน่ หลายมื้ออยู่ ครับมื้อนี้บ่าวลานพาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าครับมื้อนี้ก็พ้อกันเสาร์วันที่สี่ วันพฤหัสครับ เดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ครับมื้อนี้ก็ไปลุ้นกับบ่าวลานครับว่าบ่าวลานสิหมานบ่มื้อนี้ เข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้สิได้เฮ็ดหยังครับ ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับ ผู้เข้ามาชมทั่วโลก ก็ บ่าวลาน พาพี่พาน้องเข้าป่ามื้อนี้ครับไปลุ้นเบิ่งว่าบ่าวลานสิหมานบ่ ครับไปลุ้นกับบ่าวลานครับ ครับเข้ามาดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดเผิ่งคาลาย ครับเห็ดเผิ่งคาลายครับ ครับเห็ดแดงดอกนึงครับ ครับเผิ่งคาลายครับอ๋อ มันบ่ค่อยจับดินเลยนะ ดอกงามดีครับ แข็งดี อันนี้ไว้หนึ่งนี่ไต่เอาออกนะ ครับเป็นคาไลครับ
โอ้ยเจ้าของเพิ่นกิน
ดอกบาน โอ้ยเหลืออยู่เครื่องหนึ่ง ครับเพชรเป็นไข่ครับ
โอ้ดอกคือ
ดอกผสมบูรณ์ ครับเพชรเป็นไข่ดอกหนึ่งครับ ครับเพชรเป็นไข่ดอกงามครับ ครับเพชรกอแดงครับ
โอ้ย
ดอกงามเลย โอ้แกงแสบแห้งครับ ดอก ดอกงามๆใหญ่ๆเลย ครับมื้อนี้บาลานก็จักสิเต็มตาข้างบ่เต็มตาได้เพราะแกงบ่ครับก็ไปรุ่นเบิ่งกับบาลานนะครับเด้อ ครับบรรยากาศป่าช่วงเช้าๆครับ ครับเป็นไข่ดอกใหญ่ๆครับ
โอ้ย
เจ้าของเพิ่นกินไปเครื่องนึงคือกัน ดอกน้อยอีกดอกนึงครับ ครับเฮ็ดเป็นไข่ดอกใหญ่ครับ
โอ้ได้บ่น้อมาลั่น เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ได้อยู่
นี่
อันหลังเพิ่นถึกแดดครับเพิ่นออกบ่ได้อยู่ห่ม
แข็งอยู่ดอกนึง
ครับมีอีกดอกนึงครับ โอ้ดอกนี้น้ำล่างจูมงามอยู่ครับ ครับเฮ็ดเป็นไข่ครับ
อ้าวจ้ะ
เดี๋ยวอยู่เสียวหนึ่ง
เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นกิน
บอกหอยกินหมด ครับเป็นไข่ครับ ครับเห็ดขาดินดอกงามเลย ครับเห็ดแดงหนาครับ ครับเห็ดกอแดงจุ่มหนึ่งครับ
โอ้
หักไม้หลาย ครับคาร่าอีกดอกหนึ่ง ครับกระตาปลาล้านก็ได้ขึ้นมาแน่แล้วครับ
แกงแล้ว
ครับเป็นผึ่งคาร่าสองดอก อยู่น้ำกันเลย
ยังอยู่จ้ะ
ครับดอกไงเพิ่น
โอ้งามแฮง
ครับเห็ดกอครับ
โอ้ งามแฮง
ดอกงามเลย ครับเห็ดกออีกดอกหนึงครับ แต่ดอกงามๆเลยเนาะ
แม่น
ครับจุ่มเห็ดกอครับกำลังพ่นดินครับ
อู้เกียงมันหวานเลยเนาะ
หวานเลย ครับเห็ดผึ่งไข่ครับ ครับนี่อีกจุ่มหนึงครับ จุ่มงามเลย ครับวันนี้บรรยากาศในป่าก็เงียบครับ บ่ค่อยมีผู้มาหาดอกครับเพราะว่าเห็ดก็เริ่ม ออกน้อยลงนะครับ ครับเป็นเพิงคาไล่ครับ โอ้ดอกงามอยู่ตัว
อืม
ยังอีกอยู่ครับ ครับ ดอกความงามเลย
มีดอกหน่อยไปแล้ว
ติดกันเนาะ
อืม
ไหนจังมีดอกเดียว ครับมีนำกันสามดอกแต่ว่าเท่าสอง นั่งในดอกเดียวครับ ครับพี่นาแลครับ ไหนจังออกดอกเดียวเนาะ ครับเพชรยังนะอีกดอกนึง ครับเพชรนาแลครับ โอ้ดอกใหญ่ดีจ้ะ ครับเพชรยังนาดอกใหญ่ๆเลยครับ
โอ้ยไปแกงร่วมกัน
อืมแกงเสียบเลยรวมกันยังอีกดอกนึงครับ โอ้ยังอีกเลย ครับเพชรนาแลครับ
มีแต่หมอนี่รสชาติสิดีกว่าช่วงฝนเนาะ แกงแซ่บ แกงหวาน
ดอกก็แข็งดีนะ ครับเป็นยังเล่าตั้งครับ ดินพัดกันนะ ยังอีกอยู่ครับ โอ้นี่ผลดอกนึง เห็นบ่
จะดอกงามๆเนาะ
อืม แกงเสียบได้ แกงรวมกัน เอาลานมาได้กินหลายมือนะครับ ครับเห็ดกอแดงครับ จุ่มงามเลย ครับใกล้จะเต็มตาแล้วครับ ครับนี่จุ่มหนึ่งครับ ครับเป็นแดงหนาครับ
โอ้ดอกงามแฮง
ซ้อนกันอยู่สองดอก แดงลังซ้ำครับ หมดก็หลาย ครับเป็นเพิงคาไล่ครับ เห็ดกระแป้งครับ
โอ้ดอกงามแฮง
ครับเป็นเพิงดอกใหญ่เลย
โอ้ พอหมู่เพิ่นสามดอก เท่าเอาบ่ได้พอดอก
ดอกเดียวนี่บ่ ครับเห็ดเพิงน้ำอ้อยครับ
ดอกแข็งดีจ้ะ
เห็นอยู่ดอกหนึ่งเป็นเถาแล้ว ครับเห็ดเพิงไข่ครับ
โอ้งามอยู่
หาได้อยู่ ครับเห็ดเพิงดำครับ ดอกเป็นไง
ดอกละคักนะ
งั้นแล้ว เห็ดเพิงดำนี่ก็แกงแซ่บครับ ครับ กระตาเขาก็เต็มแล้ว ใกล้จะได้พาพี่พาน้องเมื่อบ้านแล้วล่ะครับ นี่ครับ เห็ดหยังบุนี่เห็ดคล้ายๆคือเห็ดละโงกนี่ครับ เอาบ่าวล้านบ่เคยกิน บ่าวล้านก็บ่รู้จักคือกันว่าเห็ดหยัง ครับแม่บ้านเพิ่นเห็นเห็ดแล้วครับเพิ่นเอิ้นแล้ว ครับเห็ดเพิ่งน้ำอ้อยครับ
โอ้ดอกงามๆนี่
ยังอีกอยู่ อีกสองดอกแต่ว่าสองดอกบ่งามปานใด
แข็งดีได้
ยังอยู่ หอยกินเพิ่นเนาะ บรรยากาศในป่ามันนี่ก็เงียบสงัดเลยครับ ว่ามันมาหาสองคนก็ไม่บานนั่นนะ ครับเป็นเป็นคาไล่ครับ เก็บดอกนี้แล้วก็สิได้พาพี่พาน้องบ้านแล้วนะครับ ครับก็จังถาเบิ้ง ช่วงท้ายคลิปครับบาลานปิดคลิปบาลานสิบอกพิกัดว่าบาลานมาหาอยู่ไสมื้อนี้ ครับ มาล้านหาเห็ดมามื้อนี้ก็ได้ พักใหญ่แล้วครับจะได้พาพี่พาน้องเมื่อบ้านแล้ว ครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เต็มมือตาอยู่ ครับหลักๆก็เป็น เห็ดร่วมล่ะครับบ่แม่น ว่าเห็ดขาลายก็บ่หลายครับมื้อนี้ก็มีเห็ดกอแหน่เห็ดขาลายแหน่ ปนกันครับ ครับ มาหาเห็ดมื้อนี้ก็พิกัดก็สำนักสงฆ์หนองจองห้องไห้ ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ เป็นสอบคลิปนี้จังไดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาลานน้ำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากบาลาน ครับ มาบาลานสิได้พาพี่พาน้องไปหาเห็ดหยังอีกครับ ครับแต่ว่ามื้ออื่นบาลานสิก็สิได้หยุดครับเพราะว่าบาลานไปฉีดวัคซีน ครับก็จังทารุ่นทาติดตามเบิ่งว่าบาลานพาพี่พาน้องไปหาหยังเฮ็ดหยังครับ ต่อจากไปนี้เฮ็ดก็หายากแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ